ไม่ I have อะไรเนี่ย I have อันนี้นะ สั่งคอมให้เขายังเออพี่เปา พี่เปาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูรอคอม
เห็นใช่ป่ะ507เหรียญพี่ก็ exchange จะเป็น coin พอ coin เสร็จปุ๊บกู gift ให้หมดเลย20,000เกือบ20,000อ่ะเมื่อกี้เนี้ย
รับไหม
รูปพี่
ขี้เกียจไปทำเองอ่ะเอาเวลาไปจกปูนดีกว่าจกปูนซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีไปไหน
ครับ จกแคปจกปูนครับ
โอเคครับ
ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยยืน
โอ้ยเฮีย
แล้วไม่ไปทำเหรอครับ
ค่ะ ไม่อยากทำอะไรเพิ่งไปจุกเฮโรอีนกับพี่มา
ชาเน่ ชาเน่ ชาเน่ชอบกู
โอเค
โอเคพี่ตั้งใจฟังนะครับบ๊ายบ
เฮีย
โอเคครับ
าย
ชาเน่ชอบกู เนี่ยเขาส่งมา แม่งขอรูปพร้อมลายเซ็นพี่ด้วยดูดิ
พี่ชายครับ
ดูดิ
พี่ไฟครับ
ใช่
เอา
ว่าไงครับว่าไงครับ
ขอโทษครับ
ชาเน่นันนุ่นไง
ตายไหมอะ
ขอโทษ ตายปะวะตาย
น่าจะตายอะ
ไม่เป็นไร เอ๊ะตายปะวะ
วิ่งขนาดนี้
น่าจะตายครับ แบบขอบคุณชาเน่ด้วยแบบเขาแบบ คนเขาดูเยอะจริงๆอ่ะแต่เขาก็ทักมาแบบเกรงใจอะไรเงี้ย
คุณครับ ใช่พี่เอ็มเบียหรือเปล่ามงโล
ใช่ครับ
เขา
สวัสดีคร
stream อยู่เขา stream อยู่
สวัสดีครับ
ับ
ปะวะ
ฮัลโหลครับ
เฮีย stream อยู่ด้วยอ่ะ
ครับมามี
เฮียคนดู30,000
โอเคครับ ฮัลโหลทำอะไรอะ
บ้าจัด ครับแต่แป๊บนึงนะครับ
โอเค
เฮีย
เจ้าลงแล้วตี
วิเที่ยงคืนอุ้ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วอ่ะ
แท้
ป้า3 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
คิดเยอะนะครับพี่หมอ
จะไปพัก
ป้ามูเจ้าคือว่าพากันไปนอน30,000 คนยังอยู่คือเก่านี่
พี่หมอ
แมน
ไปพักก็ได้ย่ายอ่ะมืออื่นจังมาต่อ
เข้าไหมอ่ะ
นอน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 
เออไปนอนนอนนอน
แต่อันเนี้ยต้องขอบคุณ
ให้เขาไม่รู้เหมือนกันนะ
ขอบคุณชาเน่ด้วย ขอบคุณ
ครับพี่หมอ
นานุ่นด้วยนะครับ
ลูกพี่ลูกพี่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มืออื่นลูกพี่จ๋าป้า30,000 คนลูกพี่มืออื่น3 ทุ่มมืออื่น3 ทุ่มมาถาเบิงเสือสว่างจ้าในเกมเด้อเสื้อสว่างจ้ามีในเกมมารอดูเลยสิจึงมาจึงมาถาเบิงเด้อลูกพี่เด้อ
เดี๋ยวกูส่งให้
จ้านะนะคะ รอดูนะ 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 เสื้อสว่างจ้านะ
อ้าว
แล้วก็เสียงใครวะหลอนหูนิดนึง
เอาไปกูส่งของไม่ได้เหรอะ
เสือสว่างจ้ามืออื่นเด้อมาถาเบิงเด้อลูกพี่เด้อแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่ารอก็เดี๋ยวจะมาปักตะกร้าให้เด้อลูกพี่เด้อเดี๋ยว
กูไลฟ์สดให้กูมีเงินเท่านี้
นะคะสำหรับเสื้อ
เดี๋ยวกูส่งให้
ใดก็มาถากดเอาเด้อลูกพี่อุ้ยเสื้อตื่นเต้นนะพรุ่งนี้ขอดูอีกทีให้ดูแบบๆเดี๋ยวมา
กูเอาตังค์ทั้งหมดไลฟ์สดกูจะให้หมดเลย
เออมาดิมาดิมาดิเอามาดูดู
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
กูส่งให้หมดเลย กูไลฟ์สดก็ได้15,000มาดูดิ
อันนี้ว่าผมพาไปเที่ยวคือสนุกกันไหมครับเนี่ยฮัลโหล
มาดูดิ
แบบไปฮันนีมูนอะไรเงี้ยครับ
ไม่กูมีตังค์ไลฟ์สดอยู่
นี่พัฒนาหมาพูดได้แล้วเหรอ
คืออะไรเฮ้ยคืออะไรอันนี้คือแค้นส่วนตัว
หมอครับ
หมอครับต่อหน้าเลยครับหมอ
เมื่อกี้หมอเห็น
หมอหันหลังอยู่ครับ
หมอต่อหน้าเลยครับ
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
แต่ผมเห็น
ยังไม่จบใช่ไหมยังไม่จบ
หมอคุยกันอยู่ครับ
หมอไม่เห็น
ยังไม่จบเหรอยังไม่จบเหรอ
เงียบหน่อยครับ
ก็คือกูอ่ะ
ยังไม่จบเหรอ
คือกูอ่ะ
คนไหนซื้อ
หมอคือหมอไม่มองเลย
คือกูอ่ะ
หัวฟ้าค่ะมีอะไรคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
คนไหนชื่อวิโรจน์คะ
หัวฟ้าค่ะ
ขอคุยหน่อยได้ไหมคะ
จำได้ปะนี่
ได้ค่ะ
จำได้ปะนี่ไพ่นี่
โอ๊ยตัวเขียดเรา
ต้องโดนเด็ดได้โปรไฟล์เหรอ
สมองปลาทอง
บักพีกัน
โดนเด็ดยังไงได้โปรไฟล์
หมอจับ
แทงนะแทงเว้ยนี่แทงนี่แทงนี่แทง
ไม่พี่มีคอยเยอะ เพราะว่า
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
หมอ
มัน report ยังไงวะไม่ใช่มี report บันพ่อมัน report
เฮ้ยมีใส่ใส่ด้วย
ทำไมใส่สุดนี่เกาปีซีใส่สุดอีหยัง
แล้วคุณ
ปาวานยังไงอ่ะ
ใส่ด้วยได้ไหม
มีเสื้อผู้ชายป่ะครับ
มันกดส่งยังไงเนี่ย
อยากใส่ด้วยครับใส่ด้วยได้ไหมครับ
ผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับพี่
อยู่อะไรอ่ะ
อยู่สว่าง
อุ้ยบักสายฟ้ามึงนี่เนาะ
เออมาจบอีกบ่
มันส่งยังไงวะ
ไม่ได้พูดดีกับทุกคน
ผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับ
คนเราบอกมึงบอกหูเรื่อง
อ๋อต้องมือถือเหรอ
ว่าต่ำรถต่ำรถ
แลมโบสีม่วงของใครผมเอามาคืนแล้ว
เออ
สายฟ้าเมื่อกี้เองไปทำอะไรวะน้อง
ไปหาพี่ครับ
พี่ไม่ตามใจน้อง
ผมตามตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลแล้ว
ไม่เห็นจะช่วยกันเลย
ครับผม
เรารู้ได้ไงวะรู้ได้ไงวะ
ผมอยู่ตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลเลยพี่ผมเห็นซีวิกอะ
ใช่เหรอไม่เห็นรถใครตามมาเลยมีพี่คันเดียวนะ
สายฟ้ามันเป็นสาย
สายฟ้าเป็นสายลับ
มี
สายลับอะไรพี่ผมยังไม่มีเบอร์เขาเลยเนี่ย
ชุดมาสั่นลูกพี่เดาสูตรเดามาเขามาในเกมรอใส่เลย จะมีในเกมด้วยแล้วก็มีในชีวิตจริงด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเอาคอนเทนต์ขำ
ขำ
จะหาเงินซื้อคอมลูกพี่ไม่ต้องโดเนทละไม่ต้องโดเนทละเอามาเอาซื้อเสือคอยจะไปซื้อคอมมิเนียนคอย
อันนี้
อย่าเผลอ
คุณวิโรจน์ครับคุณวิโรจน์ครับ
ขอบพระคุณลูกพี่อย่าสั่นรอแล้วรอแล้วเดี๋ยวว่าปาตะกร้าให้
ไม่แล้วสรุปพี่อเล็กได้เบอร์
เพื่อนเด้อเวฟกราฟิกพรุ่งนี้
ครับ
น้องค่ะ
จะไปมาใส่
หมอค่าแบ็คลิสนี่เท่าไหร่นะ
ก็ไปหามาใส่
มืออื่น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 
เอาค่านางแบบ
ไปมีเรื่องมาตัวนี้สิมาหลายอย่างคะ
สองคนเหรอ
มาส่งเหรียญเยอะๆบ่ได้ดิ
เป็นกองเลย
ถ้าใส่ชุดนอก
เดี๋ยวกูเช็คก่อนนะ
คนครับถ้าใส่ชุดแก๊งจะเป็นแก๊ง
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ถ้าแทงรายคนก็คนละ300,000
เช็คตังค์ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นแล้วเหรอ
บินดีกว่าไว้บินดีกว่าปุ๊บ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 
ถ้าเจอคือมีหลายคน
ขันเขียวบักกะหังใช่ปะฮะ
พี่เล็กผมบินได้แล้วเนี่ย
เขาต้องมือนี้ไปมีเรื่องมามือนี้ไปมีเรื่องมา
เดียมาจี
แบบ
วันนี้ไปมีเรื่องมามืออื่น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 เขา
ถ่ายรูปกันบ่ถ่ายรูปกันบ่
ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปป้าป้าป้า
ถ่ายรูปหน้าโรงพยาบาลบ่
ป้าป้าป้าชุดลายดอกชุดลายดอกชุดลายดอก
เอา
ดิเป็นยังไงเนี่ย
แก่งกันปะ
ดิเป็นอะไรอ่ะ
ถ่ายด้วยได้ไหม
เนี่ยส่งได้ไง100เนี่ย
ถ่ายได้ไหมไปถ่ายด้วยได้เปล่า
ไป
มาเลยครับ
กูได้นะ
เจ๊ไปถ่ายด้วยไหมเจ๊
อะไรกระหังดูหน้าตัวเองหน่อยเขาจะอยากถ่ายด้วยเหมือนผีเลย
ถ่าย
เอ้าไม่หลอกกับผมมีอีกไหมถามแค่นี้หลอกกับผมมีอีกไหมถามแค่นี้
ไม่นะสตอรี่จบไปแล้ว
ที่สอง
กูส่งหัวสัวแล้วนะ
ถ่ายรูปปะ
ใช่ใช่แต่มันหนีละ
สองนิ้วครับสองนิ้วสองนิ้ว
หลอกกับผมไม่มีอีกแล้วนะ
ใครจะถ่ายอ่ะ
เล่นทำอะไรเนี่ยไอเล่นทำอะไรถ้าหลอก
ถ่ายรูปเพื่อยึดแอคก่อน
เฮ้ยชุดลายดอกเราไปไหนแล้วอ่ะดิ
คุณวิโรจน์พร้อมยังครับบริการรอข้างหลังครับเนี่ย
พี่วิโรจน์
โอเคได้ค่ะถ่ายเลยค่ะ
อันนี้บริการคุณวิโรจน์นะครับเนี่ยนิ้วอะไรเพื่อนผิดนิ้วเปล่า
เขาไม่ขึ้น
ไม่ใช่เหรอ
เออพี่รถมีบริการพร้อมเลิศ
เอาละครับ1 2 3แชร์นะ
กูส่งกระจายนี่
2 3เฮ้ยกดอะไรนะแคป
2เสีย
เฮ้ยอันนี้ปะ
โอ้ยหมอตรงนู้นอะไรอ่ะนู่นน่ะ
เรียบร้อย
หน่อยดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เก็บอาวุธก่อนได้ไหมครับเก็บอาวุธก่อนได้ไหมครับ
ดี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 
ไปถ่ายรูปกัน
โรงพยาบาลนี่ต้องเก็บ
ถ่ายรูปหน้าโรงพยาบาล
เอาโอ้แอค
โอ้ย
ได้ยินค่ะถ่ายรูปอุ้ยที่รักคอมมิเนียนเขามาคอมมิเนียนเขาคอมมิเนียนเขา ไม่ I have อะไรเนี่ย I have อันนี้นะ เขาอยากพี่เปา พี่เปาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูรอคอมหนูอยู่นะคะ หนูรอคอมมีคนรอดูคอมหนูค่ะพี่เปา
ค่ะ
คอมมินเนี่ยนหนูน่ะ
ได้ครับ
ขอแทรกได้ไหมครับฮัลโหล
ได้
ครับอย่าเบี้ยวได้ไหมครับ
ท่าใดท่าใดท่าใด
ขอส่งสอดแทรกหน่อย
เดี๋ยวพี่รถพี่รถขอถือไม้ดีกว่า
สองนิ้วครับสองนิ้วสองนิ้ว
ขออนุญาตแบบอยู่สูงๆเลยแล้วกัน
ขอได้ครับ
อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
คุณวิโรจน์ฟาวุธทำไมครับเนี่ย
ไม่กินข้าวนะ
พี่รถเป็นท่าหากินค่ะ
เงียบมองเงียบมอง
โอ้โหเขาพูดกันทำไมล่ะครับเนี่ย
เอาท่าใดเอาท่าใดเอาท่าสวยๆอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่เปา
มันเท่ครับมัน
อุ้ยรัวมากที่รัก ขอบคุณค่ะอุ้ย30 ล้านหัวใจ30 ล้านหัวใจกดให้หน่อยลูกพี่ไปอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่เปาคะอย่าทำให้ FC หนูผิดหวังนะคะคอมมิเนียนหนูทุกคนแบบสนับสนุน donate หนูเพื่อไปซื้อคอมพี่เปาเลยค่ะ
บ้านคุณวิโรจน์ครับ
ยังไม่ใส่เลยขอใส่แว่นตาก่อนได้ไหม
จ้าเดี๋ยวมันไม่เท่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เบบพี่ขอท่าแบบปกติได้
วิโรจน์สว่างจ้าเริ่มเป็นโอ๊ย
อันนี้คืออะไรครับ
โทษโทษโทษ อ่ะ
หิวข้าวอ่ะ มีข้าวให้กินไหม
เอานะเอานะพร้อมยังทุกคน
ไปครับ1 2 3
1 9 6 3
1 2 3
ใครโทร
เขาเล่นดีนะ
ยิ้มหน่อยด้านหน้ายิ้มหน่อยครับชี้
อ่ะ
เหลืองหน่อยเลย
โอ้โห อันนี้หมายถึงชี้เราถึงฟันครับเนี่ย
ใช่ถ่ายรูป
ท่าจึ้งมาท่าจึ้งมา1 2 3
จุดลงไป
เมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่วะ
เลยครับ
เมื่อกี้หมดไป15,000นะ
เหลืองเลย
ไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่
หมายถึงอะไรครับ
เรามาเต้น
ปัน
รีบมารีบมา
โอ้โห
ได้นะ นำให้เธอทำ
ได้ครับได้
อู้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 
เขาเล่นฮาไหมคนนี้เขาเล่นเก่งเหรอนานุ่นอ่ะเขาเพิ่งมาเล่นไม่ใช่เหรอ
เพลงให้หน่อยดีเลสเปิดเพลงให้หน่อยเลส
เพลงอีหยังครับ
ไอ้ใช่ให้เธอทำ
คิดเลยไม่ออกบอกเลส
มา hit me up เลยป่ะครับ
ไอ้หน้าอ้วนมันบังอ่ะ
ทุกคนต้องยืนกระจายกระจายกันนะ กระหังเนี่ยมาบังดิ
ฮัลโหลมา
กระหังมาอยู่ฝั่งขวา
ล้อช็อตฮาเหรอ
มาอยู่ฝั่งพี่เสื้อม่วงเร็ว
ขออนุญาตแอค
โอเคครับ
หน่อยไปไม่ได้
แอคเลยครับเต็มที่
เขาก้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ที่คนที่อยู่ข้างซ้ายอ่ะแบ่งไปอยู่ฝั่งขวา
อะไรกันไอ้เสือเขียวอ่ะได้ไหม
ไปอยู่ฝั่งพี่เสื้อม่วงอ่ะแบ่งไปอยู่ฝั่งพี่เสื้อม่วงหน่อยครับ
โอ้ ทีนี้ก็ได้อะ
เอาไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวผมร้องเพลงเลย
อ่ะร้องไปร้องไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนดูเยอะ
สัญญาณนะ
ปะวง
อ้วนบังซีนอ้วนบังซีนแล้วอ้วน
กดท่ามันก็หาย
เปิดเพลงเลยเปิดเพลงเลยถ้านับ1 ถึง 3กดเต้นเลยนะ
ไม่มีเพลง
แป๊บนึงพี่ intro อยู่พี่ intro อยู่ intro อยู่พี่
รอฟัง
intro อยู่ intro อยู่
สัญญาณนะ
intro อยู่ intro อยู่
เจ๊เอามา
ซ้ายขวามึงบัง
ใจเย็นครับวิโรจน์
ซ้ายลอง
เอาไปเอาไปเอาไป
งับนี้ด้วยเหรอ
ซ้ายขวามึงงับไปทางขวา
รอฟังสัญญาณนะ3นับ1 ถึง 3แล้วเริ่มเลยนะ
ทำอะไรเนี่ย
intro นานจัง
รอเต้นนะรอเต้นนะรอเต้นนะมีอัพมีอัพ1 2 3เริ่มทำไมมาพร้อมกันคือมาพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่พี่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ท่าไหนอ่ะ
ขยับหน่อยแล้วกัน
ถ้าในเดนนะพี่
เล่นอะไรน้อง
พี่พิมพ์ว่าฮิตก็ได้
ทุกคน
แหลกเลยกราฟิกแหลกเลย
อีเหี้ย
ไอ้อ้วนแย่งตีนกูไอ้เหี้ย
ก็กูไลฟ์มาเนี่ยเอาแต่ TikTok เนี่ยเงินกูได้มาเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ507เหรียญก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ20,000อ่ะกูเปย์หมดเลยเมื่อกี้เนี่ยเอาแค่นั้นแหละ คือพี่จะมีเงินสะสมที่พี่ไลฟ์สดใช่ปะที่เวลาพี่ไลฟ์ TikTok ใช่ปะมันก็จะมีเงินที่พี่ที่เขาแบบ gift มากันอ่ะของขวัญอะที่พี่ได้ของขวัญอ่ะตัวพี่เองอ่ะพี่ได้ประมาณสัก507เหรียญมั้งใช่ป่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ป่ะ507เหรียญพี่ก็ exchange จะเป็น coin พอ coin เสร็จปุ๊บกู gift ให้หมดเลย20,000เกือบ20,000อ่ะเมื่อกี้เนี้ยไม่งงใช่ป่ะก็คือพี่ไม่ได้เสียอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่ก็แบบเป็นของขวัญที่คนดูให้พี่เปามาแล้วเขาก็พี่ก็ให้ต่อไปอะไรประมาณเนี้ยใช่
รอแป๊บนึงลูกพี่
ถ้าเต้นเหรอ
เออมันอันหนึ่งไม่เหรอ
ประมาณนั้นเกือบ20,000เมื่อกี้นี้
ก็ว่าอยู่
เปิดเพลงยังอ่ะ
แต่เขาน่ารัก
เพลง intro อยู่หรอ
รอ intro ครับ intro อยู่ครับ
นะคนนะนับ1 ถึง 3แล้วกดเลยนะแป๊บนึงนะ
พี่เล็กอันนี้ผมต้องร้องตามมันอ่ะ
นี่ดีกว่าพี่ไวกว่า
โชว์ไปเว้ยน้อง
1 2 3
ใช่
โอ้ยคอมจังหวะคอมจังหวะคอมจังหวะ
ใครอ่ะ
คอมจังหวะคอมจังหวะคอมจังหวะ
โอ้ยวุ่นวาย
เสียงหมาที่ไหนวะ
เฮ้ยใครเหยียบหางหมาวะ
มันเต้นหน้าห้างเลยอ่ะ
คอมจังหวะครับพี่คอมจังหวะครับคอมจังหวะครับคอมจังหวะนะครับพี่
แล้วเอาแล้วแบบชาเน่เขาก็เป็นเหมือนแบบเขาก็เป็นเหมือนแบบเขาก็เป็นเหมือนแบบเขาก็เป็น FC พี่ด้วยคือทุกครั้งที่เขาสั่งคอมพี่อ่ะเขาสั่งคอมพี่มา2เครื่องแล้วแล้วเขาก็ขอรูปพร้อมลายเซ็นทุกเครื่องเลยอันนี้สาระนะกูอันนี้กูไม่ได้โกหกแต่กูไม่รู้กูจะให้ดูยังไงแป๊บนึงนะเนี่ยดูดิเนี่ยมันจะมีรูปพี่อยู่อย่างเงี้ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ พอเห็นปะเนี่ยดูดิ เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วชาเน่อ่ะเนี่ยชาเน่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาจะเหมือนกับเขาแบบ เขาจะมีรูปพี่อยู่ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เดี๋ยวเห็นปะเห็นปะเห็นปะเขาจะมีลายเซ็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็ เขาการที่มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยแชทแล้วเขาก็ น่ารักกับพี่มากจนทำให้แบบ บางทีเขาแบบ แล้วชาเน่ก็คือเป็นแฟนของนานุ่นแล้วชาเน่ก็คือเขาคือชอบคำคมพี่แค่นั้นเอง แล้ว สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือ ตอนที่เขา stream นานุ่นอย่างเงี้ย พี่ก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นโลโก้ด้วยจะดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ชาเน่บอกอะไรรู้ป่ะ พี่เอาโลโก้มาเลยพี่ พี่เอาโลโก้มาเลย เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยพี่ เย็ดแม่ ขึ้นโลโก้กู ซื้อคอมกูอีก คนดู30,000กูถามนี่ไปถามยังไงอ่ะ กูจะไปหาที่ไหนอ่ะคนอย่างเงี้ย ถูกปะไอ้เหี้ยกูตกใจจัด กูช็อกเลยอ่ะ แล้วคอมก็ซื้อคอมพี่2 เครื่อง200,000 กว่า ไอ้เหี้ย ไอ้นี่เรื่องจริงครับ พี่เลยต้องเปย์บทนี่ครับ ต้องตอบแทนเขาด้วยครับเพราะเขาน่ารักกับพี่เขาพี่ต้องน่ารักกับเขาครับ